สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พามาวิ่งที่กรุงเทพค่ะ
รอบนี้ที่กรุงเทพนะคะ ทิพย์ก็กลับมาร่วมงาน Bangkok Midnight Marathon ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลค่ะ หลังจากรับ bib แล้วนะคะ ก็จะมา activate กันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่เส้นทางการวิ่งสำหรับพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ก็จะบอกเราว่าเราจะสตาร์ทกันที่ท้องสนามหลวงเลยนะคะ แล้วก็จะวิ่งไปทางไหนบ้าง มีจุดรับน้ำตรงไหนบ้างค่ะ
และตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นเวลาประมาณตีสองสิบห้าแล้วค่ะ เราต้องรีบนั่งแท็กซี่ไปจุดสตาร์ทนะคะ รอบนี้จะสตาร์ทกันที่สนามหลวงค่ะ เรามาดูกันว่าจะไปกันทันไหมนะคะ เพราะว่าไม่มีแท็กซี่สักคันเลยอะ ทันพอดีเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะตีสองสี่สิบค่ะ ก็เขาเริ่มกั้นถนนตรงนี้หมดแล้วนะคะ รถเข้าไม่ได้เลยก็ได้แค่ขอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดสตาร์ทกันค่ะ รอบนี้นะคะที่อยู่ที่บล็อก B นะคะ แต่เราจะมาลองดูกันว่าการสตาร์ทจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ นี่มาถูกงานปะเนี่ย ทำไมมันไม่มีคนเลยอ่ะ มันเงียบไม่มีคนสักคนเลยดูดิ ตอนนี้นะคะที่ก็มาถึงจุดสตาร์ทแล้วค่ะ รอบนี้จุดสตาร์ทก็คือในท้องสนามหลวงเลยนะคะ กว้างขวางใหญ่มากเลยนะคะ ก็รอบนี้แอบหวั่นๆยี่สิบเอ็ดกิโล เพราะว่าไม่มีหูฟังมานะคะ ก็คือจะไม่ได้ฟังเพลงเลย แล้วก็ไม่มียาดมหงไทยมาแล้ว รอบนี้ก็คือตัดใจไม่พกนะคะ งั้นมาลองดูว่าเวลาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ปล่อยตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่จุดเส้นชัยนะคะ อันนี้หลังจากที่ปล่อยตัวออกมานะคะ ก็วิ่งออกมาจากสนามหลวงนะคะ เหมือนรู้สึกว่าเวลาไม่มีหูฟังนะคะ เวลาวิ่งอ่ะ มันเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ตอนนี้นะคะกำลังจะเข้ากิโลเมตรที่หนึ่งนะคะ ก็ถึงตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพอดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณกิโลครึ่งแล้วค่ะกำลังเข้าโลที่สองนะคะ จุดรับน้ำที่สองกิโลแรกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะผ่านสามกิโลแรกมาแล้วนะคะเรากำลังขึ้นสะพานอรุณอมรินทร์นะคะ ตอนนี้นะคะจบสี่โลมาแบบเงียบๆนะคะที่ยี่สิบสี่นาทีนะคะ จุดรับน้ำที่กิโลที่แปดนะคะ ตอนนี้นะคะผ่านโลที่เก้ามาแล้วนะคะ ขอเติมเจลหน่อยนะคะ โลที่เก้านะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดกลับตัวนะคะเราผ่านกันที่สิบโลแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็ไปสิบเอ็ดโลนะคะ และตอนนี้นะคะที่ก็จบสิบกิโลนะคะรอบนี้สิบกิโลจบไปที่หกสิบสี่นาทีนะคะก็หนึ่งชั่วโมงสี่นาทีพอดีนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะเดี๋ยวดูอีกต่อไปว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะผ่านโลที่สิบสองมาแล้วค่ะแต่ว่าปวดท้องมากเลยอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำก็ไม่มีเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะเพิ่งผ่านโลที่สิบสี่มานะคะ นอกจากจะไม่มีเพลงฟังแล้วนะ ตอนนี้ปวดท้องแบบสุดๆเลยอะคือห้องน้ำนะคะเขาบอกว่าไม่มีเลยห้องน้ำคือต้องไปอยู่ตรงเส้นชัยเลยอะ โอ้โห สุดท้ายก็ยอมแพ้นะคะ หลังจากลงมาจากสะพานนะคะ ก็ประมาณกิโลที่ สิบเจ็ดหรอ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ก็ได้ร้านข้าวแกงร้านนี้ช่วยชีวิตไว้นะคะ แวะเข้าห้องน้ำประมาณ ห้า นาทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โลที่ สิบเจ็ด นะคะ หลังจากที่เมื่อกี้แวะเข้าห้องน้ำนะคะ ใช้เวลาไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองทำเวลาอีก สี่ กิโลสุดท้ายดูค่ะ ตรงนี้นะคะ โลที่ สิบเก้า ค่ะ วิวสวยมากเลย เหลือโลสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนเข้าเส้นชัยค่ะ ตอนนี้นะคะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอที่เส้นชัยนะคะ เออเข้าเส้นชัยสักที โอ้ย จบแล้วนะคะ ฮาล์ฟมาราธอนนะคะ ของงาน Bangkok Midnight Marathon ค่ะ ก็เวลาอย่างไม่เป็นทางการประมาณ สอง ชั่วโมง สิบ นาทีนะคะ นี่นะคะ หลังวิ่งเสร็จนะคะ ก็ต้องมีการยืดเส้นกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เส้นตึงมากนะคะ ตั้งแต่ตะตุ่มค่ะ จนล้าวมาจนถึงหูแล้วค่ะ ตอนนี้ตึงแบบโอ้โห ถ้าเกิดเป็นหัวเข่าก็คือร้องไห้ไปแล้วนะคะเนี่ย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ยี่สิบเอ็ด กิโลรอบนี้นะคะ ก็ถือว่าเหมือนเส้นทางนี้จะเคยวิ่งมาก่อนแล้วนะคะ ก็วิ่งออกไปจากสนามหลวง แล้วก็ขึ้นสะพานอรุณอมรินทร์ไปนะคะ ไปจากนั้นปิ่นเกล้าไปพาต้า แล้วก็กลับมาเส้นทางเดิมนะคะ ก็ถือว่าสนุกดีค่ะ ถึงแม้จะไม่มีหูฟังฟังเพลงนะคะ แต่ว่าก็ถือว่ามีสมาธิจดจ่อกับการวิ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการแวะเข้าห้องน้ำบ้าง เพราะว่าตอนประมาณโลที่สิบหกอะค่ะ มันปวดท้องแบบท้องเสียมากเลยนะคะ ก็เลยแวะเข้าห้องน้ำที่ร้านข้าวแกงร้านหนึ่งก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะคะ ก็สำหรับรอบนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ ก็เป็นการวิ่งที่อาจจะคนไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าก็ถือว่าบรรยากาศดีค่ะ แล้วก็ มันยังมืดอยู่เลยก็อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจด้วยนะคะ และรอบหน้าเรามาดูกันว่ากิจการพาไปวิ่งเนี่ย จะไปวิ่งที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
หลังจากวิ่งเสร็จนะคะ ก็ช่วงบ่ายพอมีเวลาค่ะ ก็เลยแวะมาโยคะสักนิดนึงนะคะ อันนี้คืนก่อนแข่งนะคะ สามทุ่มก็ยังมานั่งถักเปียอยู่เลยจ้า